สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ DRAVEN Reivews World ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิววันนี้ผมอยากขอความช่วยเหลือจากทุกคนหน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ ไลค์ ให้ผมหน่อยมันสำคัญกับผมมากจริงๆ การกดติดตามช่อง Subscribe ของคุณคือการช่วยเหลือที่ใหญ่ที่สุดสำหรับผมมันทำให้ผมมีกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ดีๆ ให้ทุกคนได้ชมต่อไป วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวแบบเจาะลึกของ Nissan Frontier 4WD ปี 2026 กระบะรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัย และสมรรถนะที่น่าประทับใจตัวรถมากับเส้นสายคมชัดกระจังหน้าโดดเด่นไฟหน้าเลดสว่างชัดเจน พร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ลงตัวล้ออัลลอยขนาดใหญ่ พร้อมยางออฟโรด ช่วยให้การขับขี่มั่นคงและปลอดภัย เครื่องยนต์เบนซินเทอร์คู่ขนาด 2.3 ลิตร ให้แรงม้ากว่า 300 แรงม้าแรงบิดสูงทำให้ลากจูง หรือบรรทุกของหนักง่ายระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อทำให้ขับขี่ลื่นไหลทั้งบนถนนปกติ และทางออฟโรดมีโหมดการขับขี่หลายแบบทั้งประหยัดพลังงานปกติและออฟโรด ภายในห้องโดยสารตกแต่งวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งรองรับสรีระระบบอินโฟเทนเมนต์ จอสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมเสียง และจอแสดงผลได้ทันทีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ให้ความเย็นทั่วห้องโดยสาร ด้านความปลอดภัยมาพร้อมเทคโนโลยี ช่วยขับขี่เช่น ระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบทิศทาง ราคาเริ่มต้นประมาณ 1.2 ล้านบาท รุ่นท็อปสูงถึง 1.5 ล้านบาท คุ้มค่ากับสมรรถนะ และฟีเจอร์ ที่ให้มาเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมือง และลุยทางออฟโรด สรุปแล้ว Nissan Frontier 4WD 2026 เป็นกระบะที่สมบูรณ์แบบทั้งดีไซน์ สมรรถนะ และฟีเจอร์ภายใน ก่อนจากกันอีกครั้งผมอยากบอกตรงๆนะครับ การกดติดตามช่อง Subscribe ของคุณการกดถูกใจ ไลค์ และแชร์วิดีโอนี้มันเป็นการช่วยเหลือผมอย่างมากจริงๆ ผมต้องการความช่วยเหลือจากทุกคน และมันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ ให้ทุกคนต่อไป ขอบคุณทุกคนจากใจจริงที่สนับสนุน DRAVEN Reivews World ผมหวังว่าคุณจะกด subscribe กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป